สวัสดีทีมแม่ๆทุกคนนะคะ เรื่องนี้แฟนๆต่างก็วีสต่อเนื่องค่ะ เรื่องอะไรก็หลังจากที่คุณแม่จิตทิพย์ได้มาสวัสดีปีใหม่ พร้อมกับลงรูปกับน้องลิซ่ากับลูกๆสาวนะคะ สวยทั้งสองคนเลยละค่ะ พร้อมกับครอบครัวใส่ชุดสวยงามนะคะ แฟนๆนี้ชื่นชอบและชื่นชมหนักมากบอกว่าอยากให้น้องลิสใส่แบบนี้บ่อยๆค่ะ แล้วล่าสุดทางคุณ Guyot Arnault นะคะ ก็เป็นภรรยาของอเล็กซานดราอาโนค่ะ ก็เป็นพี่ชายของ CEO Frederic นะคะหวานใจของน้องลิซ่า ก็ได้เข้ามาแชร์โพสต์ของคุณแม่จิตทิพย์ที่ได้ลงรูปคู่กับน้องลิซ่า ก็ได้แชร์โพสต์ลงบน IG Story ของตนเองนะคะ ก็บอกว่าสวยมากๆเลย พร้อมกับแท็กให้ IG น้องลิซ่า และแท็กให้แบรนด์เสื้อผ้าดังกล่าวนะคะ ซึ่งก็เป็นแบรนด์เสื้อผ้าของตนเองมีชื่อว่า Desti ค่ะ หลังจากที่ได้ไปส่องแบรนด์นี้นะคะ ก็มีลุคมีสไตล์ที่สวยหนักมากเลยละค่ะ มีความเรียบๆดูสวยหรูหราดูแพง อย่างชุดที่น้องลิซ่าได้ใส่นะคะ ก็หวานๆชมพู pink สวยน่ารัก ดูเรียบๆแต่ดูแพงนะคะ ซึ่งเราก็จะได้เห็นโมเมนต์ทั้งสองสาวนี้เยอะมากๆเลยละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนท่องเที่ยวครอบครัว คุยงานธุรกิจอะไรใดๆ ทางพี่สะใภ้นะคะ ก็ขยัน support กดไลค์แสดงความคิดเห็นให้น้องลิซ่าในทุกๆเรื่องนะคะ ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ใจฟูนะคะ ที่แฟนๆต่างก็หลงรักมิตรภาพของทั้งสองค่ะ แน่นอนว่าหลังจากที่น้องลิซ่าหยิบจับอะไรนะคะ เป็นต้องขายหมดขายดีผลิตไม่ทันในทุกๆแบรนด์ ทั้งแบรนด์ที่ตนเองเป็น GBA เป็นพรีเซนเตอร์ เป็นนางแบบให้กับแบรนด์นั้นๆนะคะ ต่างก็ทำขายหมด แฟนๆ ต่างก็แห่ไปซื้อตามนะคะ ไม่ว่าจะแพงขนาดไหนก็ขายหมด 10 ล้าน 12 ล้าน 13 ล้าน 17 ล้าน 23 ล้านก็ทำขายหมดมาแล้วละค่ะ ยิ่งมาหยิบจับใส่แบรนด์ของพี่สะใภ้ CEO Frederic นะคะ เตรียมรับผลกระทบเชิงบวกลิซ่า fever ได้เลยค่ะ และเรื่องราวนี้นะคะโมเมนต์ณไทยแลนด์ค่ะ เรียกได้ว่าแฟนๆ ต่างก็จะได้เห็นน้องลิซ่าและ CEO Frederic อยู่บ่อยครั้งนะคะ ลุคเรียบๆ ง่ายๆ ชิลๆ สบายๆ ไม่เน้นสูทนะคะ เน้นเสื้อเชิ้ตเฟเดริกและลิซ่า แฟนๆ ก็ได้เจอที่ Go House Thailand ของแบรนด์ Dior นะคะ ทางแฟนๆ ได้เจอที่วัดอรุณนะคะ พร้อมกับน้องลิซ่าน่าจะใส่ผ้าซิ่นผ้าไทยด้วยหรือไม่อย่างไรก็มารอรูปน้องลิซ่าได้เลย แล้วก็ CEO Frederic ที่อยู่ที่นั่นด้วยใส่หมวกโมเมนต์นักท่องเที่ยวไทยแลนด์ของจริงค่ะ ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ใจฟูมาฝากทีมแม่ๆกัน ทีมแม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ